ททบห้าร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ การที่เราจะได้รู้ว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรนั้น จะต้องผ่านกระบวนการตรวจทางวิทยาศาสตร์หลายขั้นตอน เราถึงจะสามารถเข้าสู่การรักษา ป้องกัน ควบคุม และเฝ้าระวังโรคได้ อย่างที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีห้องปฏิบัติการด้านคุณภาพงานชันสูตรสาธารณสุข ที่ได้รับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า สองพันสิบสอง เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคไว้ให้บริการกับประชาชนด้วยค่ะ
งานชันสูตรสาธารณสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่า มีบุคลากรที่มีศักยภาพ และมาตรฐานในการให้บริการที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานั้น เป็นที่ยอมรับและมีการควบคุมคุณภาพ โดยการทดสอบความชำนาญจากองค์กรภายนอกอย่างต่อเนื่อง
ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ มีหน้าที่ตรวจวิเคราะห์สิ่งส่งตรวจที่เก็บจากผู้ป่วยค่ะจะช่วยบอกให้แพทย์ทราบว่าผู้ป่วยมีความผิดปกติทางด้านไหนเพื่อวางแผนการรักษาได้ถูกต้องค่ะห้องปฏิบัติการได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และมีการตรวจประเมินทุกสองปี
เพื่อสร้างความมั่นใจในลักษณะที่เป็นการประกันคุณภาพของการดำเนินงาน ซึ่งผลการทดสอบสามารถผ่านคุณภาพได้ตามเกณฑ์ทุกสาขางานของห้องปฏิบัติการด้านคุณภาพงานชันสูตรสาธารณสุข
ขั้นตอนการปฏิบัติงานเริ่มจากการเก็บสิ่งส่งตรวจจากห้องปฏิบัติการชั้นล่างนะคะเมื่อสิ่งส่งตรวจมาถึงที่ห้องปฏิบัติการชั้นบนแล้วเราจะทำการตรวจสอบสิ่งส่งตรวจเราจะแยกสิ่งส่งตรวจไปตามสาขางานโดยแต่ละสาขางานเราจะมีเครื่องมือช่วยตรวจวิเคราะห์หลังจากที่เราทำการตรวจสอบวิเคราะห์เราจะผ่านเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบผลการตรวจวิเคราะห์ด้วยนักเทคนิคการแพทย์ก่อนที่จะปล่อยผลการตรวจวิเคราะห์ให้แพทย์หลังจากที่เราตรวจวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจะเข้าสู่กระบวนการทำลายสิ่งส่งตรวจซึ่งห้องปฏิบัติการของเราผ่านมาตรฐานความปลอดภัยนะคะสิ่งส่งตรวจนี้จะไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม
เพื่อตรวจหาโรคประจำตัวของผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและรู้เท่าทันโรค งานด้านชันสูตรสาธารณสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่ายังให้บริการอย่างครบวงจร เช่น งานด้านเคมีคลินิก ทำการตรวจวิเคราะห์ทางเคมี เพื่อตรวจหาน้ำตาล และการทำงานของตับ ไต การตรวจกรดยูริก ตรวจไขมันในเลือด และอื่นๆ งานด้านโลหิตวิทยา เป็นการตรวจวิเคราะห์ความเข้มข้นของเลือด จำนวนเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด รวมถึงการตรวจหามาลาเรีย ตรวจหาพยาธิ โรคเท้าช้างอีกด้วย งานด้านจุลทรรศน์ศาสตร์คลินิก ทำการตรวจวิเคราะห์ปัสสาวะ อุจจาระ และน้ำจากส่วนต่างๆของร่างกาย การตรวจดูเซลล์ต่างๆ ในตะกอนปัสสาวะ โดยกล้องจุลทรรศน์ การตรวจอุจจาระเพื่อหาปรสิต รวมถึงการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ โดยวิธีคัดกรองงานด้านภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิก การตรวจวินิจฉัยเกี่ยวกับโรคซิฟิลิส โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ตรวจคัดกรองโรคไข้หวัดนก ตรวจคัดกรองโรคไข้เลือดออก โรคไวรัสตับอักเสบ เอ บี และ ซี การตรวจการทำงานของต่อมไทรอยด์ รวมถึงการตรวจหาปริมาณสารบ่งชี้มะเร็งชนิดต่างๆ เป็นต้น งานด้านจุลชีววิทยาคลินิกทำการตรวจวิเคราะห์แบคทีเรียขั้นต้นโดยวิธีย้อมสีทนกรดเพื่อตรวจหาเชื้อวัณโรคเชื้อราจากสิ่งส่งตรวจโดยมีการขูดผิวหนังเพื่อตรวจหาเชื้อราจากส่วนต่างๆของร่างกายและอื่นๆ
การพัฒนาปัจจุบันมีระบบคิวระบบบาร์โค้ดเข้ามาช่วยในการเจาะเลือดผู้ป่วย แล้วก็วางแผนกันว่าผู้ป่วยสามารถเจาะเลือดที่รพสตใกล้บ้านแล้วส่งเลือดมาโดยระบบโลจิสติกหลังตรวจเสร็จก็สามารถรายงานผลออนไลน์
เจ้าหน้าที่มีบริการหลายคนค่ะ ก็จะไม่เสียเวลามีความรวดเร็ว แล้วก็ผลเลือดก็จะออกเร็วคือเรามาโรงพยาบาลเราก็ไม่ต้องเสียเวลามาก
เราจะเห็นได้ว่างานชันสูตรสาธารณสุขทำหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการวินิจฉัยโรคติดตามการรักษาของผู้ป่วยอีกทั้งยังทันสมัยได้มาตรฐานบริการประทับใจและได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานสากลอีกด้วย
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของอนงนาถวงวร นักเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ทำงานด้วยความเสียสละ อดทน เพื่อพยากรณ์โรค และประเมินสภาวะสุขภาพ เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนได้รู้เท่าทันโรค และเข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงที สวัสดีค่ะ